สวัสดีครับ วันนี้รายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะครับ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองวัวซอนะครับ ผมนายสันทัดรอดรู้นะครับ เจ้าพนักงานธุรการสังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอหนองวัวซอครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ ไปเยี่ยมไปชมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำนาห้วยตัดขากันนะครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ คุณพ่อศิลาภูจำเริญครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพอดีวันนี้ทางรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะครับ ได้มาเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจทำนาห้วยตัดขาของเรานะครับ คือทางเราอยากรู้ว่าก่อนที่ทางกลุ่มของเราจะมาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจมีแนวคิดยังไงครับ ถึงได้มารวมตัวกันจดให้เป็นวิสาหกิจชุมชน รวมตัวกันยังไงยังไงถึงได้มาเป็นกลุ่มนะครับ ลองอธิบายให้เราฟังครับ
ครับ แต่ก่อนก็เป็นสถานที่แห่งนี้ ก็ของพ่อหนูเพียรเป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ ร่วมกับธกสมาก่อนแล้วก็มีสมาชิกเข้ามาร่วมงานกับยังบ่ทันหลาย ระยะหลังมานี้ก็มีทางบริษัทสยามคูโบต้า เข้ามาส่งเสริมการทำถั่วเหลืองในพื้นที่ ในตำบลหนองอ้อของเฮา ก็เลยได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หลังจากนั้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับทางกลุ่มของเฮาก็ร่วม สมาชิกได้หลายขึ้นแล้วก็เลยไปจดทะเบียน เป็นวิสาหกิจชุมชนทำนาห้วยตาดคานะครับ ของของกลุ่มของเฮา หลังจากนั้นก็เป็นการดำเนินการทำกิจกรรมกันมาเรื่อยๆนะครับ คือ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ ไล่ได้จากกลุ่มเฮาเริ่มแรก ก็คือเป็นการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ นะครับส่งขาย ให้สมาชิก ในบริเวณรอบๆศูนย์ของเฮากลุ่มของเฮา ได้รับความร่วมมือจากสมาชิก จนมีเงินทุนได้มาซื้อที่ ที่ตรงนี้ ในราคา มัดจำกันที่แรกก็คือ สามหมื่นสี่หมื่นบาทประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เฮ็ดทำมาเรื่อยๆ เป็นก้อนเป็นทุนก้อนแรกที่เขาดำเนินงานมา หลังจากนั้น ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเขาก็ได้ เข้าร่วมเป็น แปลงใหญ่ประชารัฐ เกษตรสมัยใหม่ ของ ตำบลหนองอ้อ ในปีเก้า ก็ซึ่งเป็นกลุ่ม รุ่นแรก ที่เขาไปร่วมเป็นแปลงใหญ่น้ำเพลิน ของระดับประเทศ ครับหลังจากนั้นก็ได้ ไป ทางทางการนะครับทางการเพิ่นก็มีการสนับสนุน โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ที่เปิดโอกาส ให้กลุ่มของเฮาได้เข้าไปกู้ยืม โดยมี บริษัทสยามคูโบต้าเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เฮาก็ได้ส่ง โครงการเข้าไปให้ทาง หน่วยงานต่างๆเพิ่นตรวจสอบแล้วก็ผ่าน ซึ่งจังหวัดอุดรก็บ่มีมีกี่กลุ่มที่ได้ มีกี่แปลงใหญ่ที่ได้ สินเชื่อตัวนี้ ของเฮาก็ได้ได้สินเชื่อ ห้าล้านบาท
เดี๋ยวครับพ่อครับว่า สินเชื่อเงินกู้ อ่าดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
ทางกลุ่มของเราไปได้แหล่งเงินกู้จากไหนครับ
คือทางธกสนะธกสอำเภอหนองวัวซอของเฮา
ธกส
ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการระดับจังหวัด นะครับเฮาก็เลยผ่าน ได้ได้งบประมาณตัวนี้มา มาเฮาก็มาบริหารจัดการ นะครับ ก็มี การมาซื้อเครื่องจักรกล
เครื่องจักรกลนี้ทางกลุ่มของเราได้ซื้ออะไรไปบ้างพ่อตอนนี้
ครับที่เฮาได้ดำเนินงานหรือว่า จัดซื้อมากก็มีมีสามอย่าง มีรถเกี่ยวข้าว
อ้าวโอ้
รุ่นเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีรถแทรกเตอร์ รุ่น ห้าศูนย์ แล้วก็มีรถ หกล้อ รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่ง ที่เฮาได้ ซื้อมาเป็น ดำเนินงานในกิจกรรมของกลุ่มของเฮา ครับส่วนที่ เฮาได้มาแล้วเฮาก็ มาบริหารจัดการ ซอยส่งเสริมสนับสนุน เกษตรกรหรือว่าสมาชิกของเฮา ที่มีอยู่ในศูนย์ของเฮา
ส่ง ส่งส่งเสริมหมายส่งเสริมยังไงครับไปช่วยไถโดยค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายเป็นเป็นยังไงบ้างครับต่อไร่ยังไงค่าไถค่าเกี่ยวเนี่ย
ครับการให้บริการแก่สมาชิกเฮาก็ เก็บ ค่าแรงค่าน้ำมันพอได้พอได้เป็นค่าดำเนินการ ประมาณไร่หนึ่งกับสองร้อยห้าสิบ นี่คือรถไถนะครับ
ไถครับ อันนี้คือไถไถดะไถไถ
ครับ ไถดะ ไถ ไถพ่วนกับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
นะครับ มีแต่ปัน ปันใส่โรตารี่ปันนี่คือสามร้อย ครับ แล้วก็อีกอันนึงคือรถเกี่ยวข้าว ถึงนาฤดูการเก็บเกี่ยวเฮาก็ออกไป บริการสมาชิกของเฮา ในกลุ่มของเฮา เก็บกันในราคาที่ ที่ที่อยู่ได้ คือไร่ละแปดร้อยบาท
ร้อยบาทต่อไร่อันนี้อันนี้คือรวมทั้งที่ว่าไปเกี่ยวข้าวรวมทั้งข้าวที่กินรวมก็แปดร้อยใช่ไหมพ่อ
บอครับในภาพรวมถ้าเป็นเขายืนเขาก็คือเก็บแปดร้อย แต่ถ้ามันล่มหรือเขาหน้าตม มันเก็บเกี่ยวยากเขาก็ ตั้งเป็นเก้าร้อยบาท
อ๋ออันนี้จะตกลงกันเป็นเก้าร้อยบาท
ครับ ที่แปดร้อยเก้าร้อยนะครับที่เขาดำเนินการมา หลังจากนั้นรถรถบรรทุกของเขารถหกล้อก็คือ ซอย สมาชิกหรือว่าเกษตรกรของเขานี่ก็คือหนึ่ง แกขนมัน เข้าสู่ร้านของ โรงงาน แกส่งโรงงาน ก็สิเป็นอ้อยเป็นมัน หรือเขา ปกติเขาก็เอาวิ่งลำรถเกี่ยวนี่แหละแล่น้ำกลรถเกี่ยว เพราะว่า เกี่ยวได้ก็ ให้ใส่ หกล้อแลนทรงยุ่งสางของเกษตรกรของเขา
มีรถบริการรับส่งด้วยหลังจากเที่ยว
ครับ เขาก็เก็บกันเป็นเที่ยวเที่ยวละห้าร้อยบาท นะครับ
เที่ยวเที่ยวหนึ่งนี้บรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่หรือว่าแล้วแล้ว
มันก็แล้วแต่หน้าครับแล้วแต่หน้าของเกษตรกรเฮาบางเจ้า
อ๋อแล้วแต่นาเนาะ
มันก็หน้าหลายแน่ก็คือเต็ม ก็คือเที่ยว แต่ว่าถ้าบ่เต็มก็ตกลงกันว่าเที่ยวคือเก่า ย่อมใจกัน
อ๋อ
ครับย่อมใจย่อม ใช้บริการกันนะครับในกลุ่มแต่ก็บ่มีปัญหาดอก มีปัญหาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องจักรกลเฮานี่ รู้สึกว่ามันมันมันสิบ่พอ
ไม่พอโอ
บ่พอ้กับการบริการ สมาชิกของเฮาเพราะว่า อาซุมื้อนี่ คนเฮามันบ่ใคร มันหาแรงงานยาก
ค่าแรงงานก็แพง
ครับค่าแรงงานก็แพง
โอ้
จำเป็นจะต้องอาศัยเครื่องจักรกลเป็นหลักซุมื้อนี่ เพราะว่าทำหน้าแต่ตากับยาย คนหนุ่มสาวก็ แต่ก่อนก็ออกหนีไป หารับจ้าง ต่างจังหวัดแล้วก็ทำให้แรงงานขาด อาจารย์สั้นก็เลยมา ปรับใส่เครื่องจักรกลในการทำการเกษตร ซึ่งศูนย์ของเฮานี่ ก็ได้รับความรู้หรือว่าความสนับสนุนส่วนหนึ่งมาจาก บริษัทสยามคูโบต้า
คือมีบริษัทของเอกชนโดยสยามคูโบต้ามาให้การสนับสนุนอีก
ครับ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 
อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาแล้วพ่อถ้าถ้าอย่างนี้ของเรานี่มีมีเฉพาะเครื่องเกี่ยวเครื่องไถแล้วหลังฤดูทำนากลุ่มเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ครับมี คือในพื้นที่ของเฮานี่ อ่ามัน แบบว่า พืชทุกตัว ทุกชนิด ปลูกขึ้นได้เบิดในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอของเรานี่ บ่ว่าจะเป็นข้าวยางมันอ้อย ปาล์มน้ำมัน นะครับอันนี้สามารถปลูกได้ แล้วบัดนี้ จาก หลังการทำนา ก็เฮ็ดพืชหลังนา ก็จะมีข้าวโพดถั่วลิสงถั่วเหลืองปอเทือง เป็นต้นนะครับที่ที่พื้นที่เขาเฮ็ดอยู่ประจำ คือส่วนส่วนถั่วเหลืองนี่ ได้รับการสนับสนุนหรือว่า จากทาง ศูนย์ส่งเสริม เมล็ดพันธุ์ขอนแก่นนะครับที่ที่เป็นผู้ที่มารับซื้อให้เมล็ดพันธุ์มาปลูกแล้วก็รับซื้อคืน
ให้เมล็ดพันธุ์มาอ๋อมารับซื้อ อ๋อแสดงว่าเราจะได้เมล็ดพันธุ์จากทางศูนย์มา
ครับ
เพื่อแจกจ่ายให้สมาชิกในกลุ่มเราเอาไปปลูกปลูกแล้วก็ขาย
ครับ ครับ ครับ
ให้ทาง ศูนย์เมล็ดพันธุ์
ครับ
นะครับ
ในราคาที่เป็นธรรม ตั้งสั้น บ่ว่าจะเป็นพืชทุกตัวที่เขาปลูกนี่ก็ มีตลาดรองรับ แต่อยู่กับการผลิตของเขาว่า
อ๋อ
แต่ละปีเขาจะผลิตได้เหนือได้หลายคุณภาพของเขาเนี่ยมันสิได้หรือบ่ได้แค่นั้น แต่ทางตลาดคือเพิ่นรับซื้อ ในราคาที่เป็นธรรม พอสมควร
แสดงว่าทางกลุ่มก็พอใจแสดงว่าทุกคนมีรายได้พออยู่พอกินอะไรสบายเลย
นะครับ ครับครับครับเพราะว่าหลังทำนาเขาก็มีรายได้ เพราะว่าเขา พลิกผืนนาเขาเนี่ยล่ะ ให้กลับมาเป็นทุนได้คือกัน บ่แม่นว่ารอแต่หน้าปี หลังนาเขาก็เฮ็ดได้หลายอย่างคือกัน หลังจากนั้นรถ รถบรรทุกหรือว่ารถ ไถเขาเนี่ย ก็บ่ว่าง ล้อนี่สิหมุนอยู่ทุกเดือน เพราะว่าหลังจาก เขาทำนาเสร็จ ก็เตรียมปลูกมันปลูกอ้อย ช่วงปลายฤดูฝน หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังได้ไถกบต่อฟางได้ ไถปั้นหยอดให้เพื่อเลี้ยงให้เกษตรกรเฮา จังซั่นกลุ่มของเฮานี่ สามารถ หรือว่าเท่าที่ผมเป็นประธานหรือว่าดูแลมานี่ ผมว่าเดินได้ดีอยู่
แสดงว่าทุกวันนี้กลุ่มของเราเนี่ยเงินกู้ที่ว่าดอกเบี้ยต่ำทุกวันนี้เราสามารถใช้หนี้หมดแล้วใช่ไหมพ่อหรือยังไง
เดินได้สะดวก ครับยังอยู่แต่ว่าหลายเพราะว่า สัญญากันอยู่ในสัญญาที่อยู่มากกว่าห้าหกปี ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้สี่ปี
ปีเราใช้ไปเกือบหมดแล้วเหรอพ่อ
ครับเกือบว่าแล้วยังอยู่ ถ้ารวมผู้เบิดก็ยังอยู่ประมาณสองล้าน หรือล้านเศษถึงสองล้าน ที่เขายังขาดอยู่ ก็ถือว่า พอได้ พอได้
ไปได้สบายเลย
ครับ
แสดงว่าสมาชิกในกลุ่มทุกคนนี่รายได้พออยู่พอกินกันทั้งนั้นเลยไม่อยากไปไหนแล้ว
ครับ เกษตรกรเขาก็รู้สึกว่า เข้าใจในการ ทำพืชหลังนาหรือว่าประกอบอาชีพสมัยใหม่ อยู่กับเครื่องจักรกลเพื่อเขาต้อง ปรับตัวให้เข้ากับ บรรยากาศหรือว่าแต่ละปีที่ได้นะครับ
แสดงว่า กิจกรรมเราเยอะขนาดนี้เนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ย แสดงว่าเป็นจุดเรียนรู้จุดดูงานได้นี่พ่อของในในในกลุ่มของเรามีจุดดูงานมีอะไรบ้างครับพอดูงานได้เป็นกิจกรรม แสดงว่ามีเยอะ
ครับก็มีอยู่ ช่วงที่ผ่านมาก็บ่ว่าจะเป็น ทั้งสปป.ลาวหรือว่า ทั้ง ญี่ปุ่น ก็มาดูงานของเฮาคือกันแล้วก็ต่างจังหวัด ทั้งอีสานใต้อีสานกลางก็มาดูงานอยู่หลายหลายจุดหลายที่ แต่ว่าจุดเด่นที่เฮา ที่เฮา เฮ็ดนี่จะสิบ่มีตัวไหนที่เด่นกว่าหมู่นะครับเพราะว่า เพราะว่าเฮามีกลุ่ม กลุ่มย่อยในกลุ่มใหญ่กันอยู่หลายหลายกลุ่ม เช่นกลุ่มเครื่องจักรกล หรือว่ากลุ่มแปรรูปทำขนมจังซี่ เขาก็ดำเนินการไปให้มัน แต่ก็รู้สึกว่าปัญหา กันน้อยหรือว่าแทบสิบ่มีในการบริหารจัดการของเฮาแต่ละเดือนเฮาก็ได้มาประชุมสรุป งานแต่ละตัวแต่ละกลุ่ม สู่สู่สู่กรรมการเฮาหรือว่าประธานได้พิจารณารับผิดชอบร่วม
แล้วในการเวลาเอาสมมติกลุ่มมาศึกษาดูงานทางกลุ่มเรามีการบริหารจัดการก็ ค่าอะไรมีเด็กมีอะไรไหมหรือว่ามีการดูคือ ดูได้เลยมีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการบริหารจัดการอะไรยังไง ค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ก็ก็ก็มีคือกันนะครับส่วนนี้นะครับส่วนที่ เกี่ยวกับการต้อนรับหรือว่าการบริหารจัดการ รูปกับทาง ฝ่ายกรรมการหรือว่าทั้งเลขา ทั้งเลขาที่ ที่เพิ่นสิเป็นผู้จัดล็อกจัดเวลาหรือว่า
อ๋อ
ค่าวิทยากรหรือว่าค่าสถานที่อันนี้ให้ทางเลขามาตอบ
แสดง อ๋อแสดงว่าเราเราเราก็มีอยู่เนาะ
มามามา
อ๋อก็ไม่เป็นไรแสดงว่าในการบริหารจัดการเราก็เวลาเขามาศึกษาดูงานเราก็จะมีค่าบริการค่าน้ำค่าอะไรประมาณนี้ไว้คอยบริการนะครับ
ครับ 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 ครับมีค่าใช้จ่าย้ในศูนย์ของเฮา
โอ โอเคโอเคแสดง
แล้วก็อำนวยความสะดวกในศูนย์ของเฮานี่ ก็มีพร้อมทุกอย่างมี มีอาหารมีหยังคือที่เฮ็ดอยู่กับนี่เลยบ่ได้ไปข้างนอกมา
โอ้ใช้วัสดุอุปกรณ์ในกลุ่มของเราเลยโอ้ไม่ได้ซื้อเลย
ครับครับครับ ครับ
แสดงว่าเงินไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ในกลุ่มนี้เลย
ครับ <laughs>
กลุ่มของเราทำมีกิจกรรมเยอะดำเนินการนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยเขาได้มีการเข้ามาสนับสนุนมีการมาใช้เป็นจุดเรียนรู้วัสดุฝึกอบรมต่างๆครับหรือว่ามาแนะนำมาส่งเสริมอะไรบ้างไหมครับ
ครับส่วน ทางกรมส่งเสริมหรือว่าทางเกษตรอำเภอนะครับได้เข้ามา ให้ทั้งความรู้ แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆหลายอย่างที่ที่มาใส่ ในศูนย์ของเฮาแล้วก็ให้ความรู้กับเกษตรกร แล้วก็มีการประชุม อยู่ในศูนย์ของเฮานี่บ่อย แทบจะทุกเดือนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งของเฮามันติดกับ สพกนะครับเป็นสพกอำเภอ แล้วก็มันมาติดกับแปลงใหญ่อำเภออีกนะครับเพราะว่าศูนย์ของเฮาก็เป็นแปลงใหญ่นำก็เลยเชื่อมโยงกันง่าย แล้วก็มีสถานที่พร้อมในการประชุม ฉะนั้นทาง กรมส่งเสริมออกมาหรือว่าทาง เกษตรอำเภอออกมาก็มาใส่จุด นี่แหละใส่ศูนย์ของเฮา เป็นที่ให้ความรู้กับเกษตรกร ส่วนที่ทางกรมส่งเสริมให้มากอะมีหลายอย่างอยู่นะ
มีอะไรบ้างพ่อ
มีการส่งเสริม
มีการส่งเสริมสลปชแล้วก็
สดปช
สจช
สจช
สตช
สจชและการ เรียนรู้การผสมปุ๋ยสั่งตัด
โอ้
การการทำแม่ปุ๋ยใส่เองนะครับหรือว่าปุ๋ยสั่งตัดนะครับ
โอ
หรือการ
ที่
้
ใส่ปุ๋ยในค่าวิเคราะห์
ที่มาให้ความรู้
โอ
ดิน
แล้วก็มีการตรวจวิเคราะห์ดินก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ
้ โอ้สุด
ให้ความรู้นี่สุดยอดอยู่เส้นเกษตรตำบลนะครับคือเกษตรรัฐพล
โอ้ โอ้คุณณัฐพลเนาะ
นะครับเป็น ครับเกษตรตำบลที่ออกมา
ครับครับโอ้ ครับ
แทบจะทุกเดือนละ
ทุกเดือนมาบ่อยเลยเอาเอาใจใส่ดูแล
แกเอาใจใส่ดี แกเอาใจใส่ดีในในในการทำงาน
โอ้
คือคือได้รับประโยชน์จาก
ได้
บุคลากรคนนี้นี่เยอะเลยกลุ่มของเรา
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้พ่อพาไปดูเนาะว่าในกลุ่มของเรามีกิจกรรมมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะผมอยากดูเนาะ
ครับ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 ไปเลาะเบิ้งกันได้
รบกวนให้พ่อพาผมไปดูนะ
ครับครับครับเป็นเป็นรถจากทางกรมเอ่อ
โอเค
เอ่อศูนย์วิจัยส่งเสริม เห็ดถั่วเหลืองนะครับที่ทางขอนแก่น
ครับ
เพิ่นได้ มาลงงานแล้วก็ ในเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ทางศูนย์ของเฮา รถก็บ่พอเพิ่นก็เลยส่งมาซอย เก็บเกี่ยว
เขามาร่วมช่วย
ครับเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองนะครับซึ่งเป็นรถกระสอบรถรถรถครับคันที่สองนี่อ่าเป็นรถของของกลุ่มเฮาเองครับของเฮา
อีกตัวหนึงพี่จอน
เป็นรถรุ่น เจ็ดศูนย์แล้วก็เป็นรถเกี่ยวเข่า
ตัวนี้ใช้เกี่ยวข้าวนะครับ
เป็นรถ ครับเป็นรถอุ้ม เอ่อเอ่อ ซื้อมากอะ ที่เขาปีที่สี่แล้วนะครับ
อันนี้นะครับ
ครับเกี่ยวได้ทั้งเข่าทั้งทั่วอันนี้ก็เกี่ยวทั่วคือกัน ทั่วปอเที่ยงเกี่ยวได้เบิดนะครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ เปลี่ยนอยู่ทางใน
เวลาจะเกี่ยวถั่วก็ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในอีกครั้ง
ครับครับครับใส่หัวเกี่ยวถั่วเข้าไป ถึงเวลาเกี่ยวเขากับถอดถั่วออกเอาเขาใส่เกี่ยวเขา
แล้วเราเกี่ยวถั่วเหลือง ราคาเดียวกันกับเกี่ยวข้าวไหมพ่อ
เออมัน บ่บ่บ่ราคาทอดอกเพราะว่า ถั่วเหลืองนี่มันสิเป็นพืชที่ บ่หนักคือเขา
ครับ
มันก็บ่ได้ลุยตมได้หยังคักปานนั้นคือเกี่ยวหกร้อยนะครับเกี่ยวหกร้อย
หกร้อย
ราคาไอ้ขายราคาหยังก็บ่คือกันก็เลยก็เลยมาปรับราคาเอาเป็น
โอ้
เป็นตามตามความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่รับได้
เยี่ยมเลยครับพ่อ อ่ะมีตัวไหนอีกพ่อกิจกรรมของเราด้วยข่าวมีเยอะเลย
รถไถเอ่อ ถือว่าเป็นโกดังเก็บเก็บข้าวเปียก ที่เฮาซื้อจากรับซื้อจากเกษตรกรของเฮาที่เอามาขายศูนย์
ครับ
ทั้งศูนย์นี่ก็เป็นการเปิดรับซื้อเขาซื้อมาขายไปหรือว่า จุดหนึ่งจุดใหญ่ก็คือ ซื้อ แปรรูปส่งลงขั้วคูปต้า โรงงานใหญ่ ในกรุงเทพนะครับ ปีหนึ่งส่งกะสองรถสามรถ ส่งให้เขา แล้วก็อันนี้คือการแทบแทบจะว่ามีเขาส่งเพราะว่า ในพื้นที่เขาผลิตบ่พอความต้องการของเขา แต่สั้นจึงอยากได้พื้นที่ผลิตเพิ่มอีก แล้วก็รับซื้อจากเกษตรกรอีก
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
นี่คือกลุ่มของปุ๋ยเราเนาะ
ออกรายการน้ำกันนะ หนู
อันนี้เป็นกลุ่มปุ๋ย
ปุ๋ย ครับ
ซึ่งเป็น
เราเรา เราดำเนินการยังไงแม่
ให้ก็ได้เล่าก็ได้เล่า
ดำเนินการก็คือว่า ปุ๋ยนี่ปกติไทเฮาเนี่ยจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์นี่สิขายอยู่ในกลุ่มมาตลอดอยู่แล้ว แล้วบัดที่นี้ พอ มีโครงการ ของไอ้
เราจะฝากพูดคุย
กรมส่งเสริมมาในเรื่องอันซอยไอ้ในเรื่องของสดปช คือ การปรับปรุงดินนะคะบัดที่นี้ไทเฮาก็เลย ได้เอากลุ่มเนี่ยสดปชนี่เข้าไปประกวดเราไทเฮาก็เลยได้ติดอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี แล้วบัดที่นี้กรมส่งเสริมเพิ่นก็เลยมีเครื่องผสมปุ๋ยลงมาให้ไทเฮาเพื่อสิเฮ็ดปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน
อ๋อตัวตัวนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
โอ้
ก็คือมีการตรวจวิเคราะห์ซึ่งน้ำดินมาจากไร่จากหน้าแล้วก็มีการมา วิเคราะห์ค่าแต่ราคาของดินตาม ว่ามันขาดอีหยังอีหยังแน่แล้วเราก็สิตัดปุ๋ย คือเอาแม่ปุ๋ยเข้ามาแล้วก็มาตัดเป็นตามกับค่าของดินที่ มันเหมาะสมในในพื้นที่ของแต่ละคนของจากการปลูกพืช ทั้งๆที่ปลูกทุกอย่างในหมู่บ้านนี่ที่เราปลูกกับ มันยางอ้อยแต่เรามีหมดแล้วก็มีพืช้หลังนาก็คือก็สิมาสั่งปุ๋ยจากกลุ่มเป็นศูนย์แล้วก็พากัน
โอ
ร่วมกันคือเฮ็ด มีไอ้ อหย่างก็มีหุ้น
มีหุ้นด้วย
ละมีหุ้นแล้วมีการจ้างงานเด็กน้อยอยู่ในบ้านในหมู่บ้าน
มีหุ้น โอ้แสดงว่า
เข้ามา
เด็กในหมู่บ้านก็ไม่ว่างงานกันเลยมีงานทำ
เด็กในหมู่บ้านก็สิเป็นส่วนหนึ่งที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ในนี้
อืมครับ
ค่ะ ก็คือเด็กน้อยพวกนี้เขาก็สิรู้จักรับผิดชอบหน้าที่คือว่าถ้ามีการมาสั่งปุ๋ยสั่งปุ๋ยซึ่งมันสิเป็น กระดาน ทางนั้นกระดานแล้วเขาก็สิมาเขียนสูตรไว้แต่ว่าแต่ละตัวนี่ของดินของเจ้ามันขาดตัวใดแน่จังซี่นะ
อ๋อ
แล้วก็มีการ เอามาตรวจดินตรวจดินแล้วแล้วก็ ตัดปุ๋ยโดยใช้เครื่องตัดปุ๋ยสั่งไอ้ผสมปุ๋ยที่ทางกรมส่งเสริม มีโครงการมาให้เฮายืม
อ๋อคือตัวนี้เนาะ
ค่ะ คือมีอุปกรณ์ที่ยืม ซึ่งเป็นตัวใหม่ แต่ว่าไทเฮาก็ยังขาดแม่ปุ๋ย ซึ่งที่ต้องเอามาผสมเป็นปุ๋ย ที่ลงไปอยู่ในไอ้ ไอ้หยังก็ไปใส่ปุ๋ยในในหน้าในนี่เฮานี่ล่ะ
อ๋อตามตามค่าวิเคราะห์ที่ตรวจดินออกมาแล้วโอ้ตรงนั้นเนาะ
ค่ะ จ้ะ วิจัยมาว่า มันสิผสมันสิอบข้าวอบข้าวที่เป็นข้าวเปลือกขึ้นมาจากหน้าเฮานี่ แล้วก็แห้งเลยสามารถเก็บในยุงในช้างได้หรือนำไปขายได้เลยนะ
ไม่ต้องไปตากตามลานโอ้
บ่ต้องไปตากตามร้านเพราะว่า มันบ่มีแดด ก็เลยไอ้ที่เฮาขาดอยู่นี่ก็คือตอนนี้ให้เฮาขาด การใส่เทคโนโลยี
ครับ
หรือไอที
ครับ
ซึ่งกลุ่มขาดซึ่งกลุ่มของเฮามีการพัฒนาการแปรรูป แปรรูปข้าวก็คือข้าวหักที่ได้จากส่งข้าวไปยังคูโบต้าแล้วให้เฮานำข้าวหักส่วนหนึ่งมาแปรรูปเฮ็ดเป็นขนมพองพองไหล ขนมพองพองไหลให้เฮานี่ ก็เลยตลาดนี่แคบเพราะว่าให้เฮานี่เดี๋ยวนี้มันมาติดสถานการณ์โควิด มันก็เลยเฮ็ดให้ขนมของเฮานี่ ออกจำหน่ายบ่ได้แล้วก็ ติดที่ว่าผู้ผลิตก็คือแม่แม่ซึ่งเป็นบุคลากรที่เฒ่าแล้ว เรื่องไอทีเลยบ่สู้เขาเลยบ่สามารถที่สิโพสต์ขายอิหยังได้จังซี่ทางออนไลน์ ให้เฮาก็อยากแบบว่าอยากให้มีคนเข้ามาให้ความรู้เข้ามาตรงนี้นำเพื่อว่าสิหาตลาด ซึ่งขนมของพวกเฮานั้นผลิต แล้วก็จำหน่ายแล้วก็ได้รับอย.แล้ว
โอ้ได้มีการรับรองแล้วเรียบร้อย
ผ่านอย.
ค่ะมีการรับรองอย.
โอ้สบายเลยสบายเลยครับสบายเลย
แล้วแต่ว่าขาดคือตลาดของไทเฮายังบ่มี
ขาดการตลาดเนาะ
ค่ะขาดการตลาด
ทางกลุ่มของเรา ก็ไม่เป็นไรกลุ่มของเรามันมีสมาชิกเยอะเดี๋ยวลูกหลานกลับมาเราก็ดึงเข้ามาเนาะหาคนที่มีความรู้เรื่องไอทีทำเรื่องการการตลาดให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ มันก็สิมีจุดจุดนี้นะที่ไทเฮายังขาดแล้วก็ เรื่องเครื่องจักรซึ่งเป็น ไอ้จุดเด่นของกลุ่มซึ่งที่เราใส่เครื่องจักรในการ พัฒนากลุ่มขึ้นมานี่เครื่องจักรนี่พวกเราสิด้อยหม้องตรงที่ว่าการพัฒนาของกลุ่มนี่ตอนแรกน่ะเครื่องจักรไทเฮานี่ มันสิเป็นแบบว่าเหมือนในชุมชนน่ะเขามาใส่ในจุดนี้แล้วก็ว่าจ้างออกไปเฮ็ดให้เด็กน้อยมีรายได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถที่จะไปออกรถออกลากันได้เพราะว่าเห็นกลุ่มเฮ็ดว่าเออมันโอเคแล้วมีแนวทางแล้วรู้จักแล้ว เขาเจ้าก็ไปออกรถกันก็ร่วมกลุ่มกันเพื่อที่ไปรับจ้างในทุ่งนาคือเกิดว่ามีแบบตอนนี้นี่มีการไถปั้นหยอดในนาเขา
ทีม เป็นทีม
ซึ่งเขาเจ้าก็สิร่วมกลุ่มกัน ไถปั้นหยอดซึ่งเป็นแนวทางที่ได้จากกลุ่มที่พัฒนาแล้วนี่เขาเจ้าก็นำไปเฮ็ด
เขาไปต่อยอดพัฒนาต่อยอด
ค่ะเขาไปต่อยอดแล้วบัดที่นี้กลุ่มก็เลยต้องการที่จะหาสิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนต่อไป
ครับ
ถ้าสมมุติว่า ทางไอ้ภาครัฐหรือว่าทางภาคเอกชนที่สิมีความสนใจที่จะ อยากมาต่อยอดกับกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มแท้ๆของเกษตรกร อยากเข้ามาซอยให้มาความรู้ว่ามีอีหยังที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ให้เด็กน้อยสนใจ กับคนรุ่นใหม่จังซี่แบบถ้าสมมุติว่า มีเครื่องจักรที่เสียวลงไปในนาเขาหรือในในการพ่นยาจังซี่
นี่หมดต้นโดน
กลุ่มก็อยากได้คือกัน กลุ่มอยากมีคนเข้ามาสอนก็คือว่าเครื่องพ่นยาซึ่งปกตินี่ไทบ้านเฮาจะจ้างคนพ่นแล้วมันก็เป็นสารเคมี
ครับ
หมักหมมในร่างกายเฮ็ดให้ เกิดเป็นแพ้เป็นหยังเป็น อันตรายต่อร่างกายเนาะสารเคมีถ้าเฮามีเครื่องจักรลงไปในนาเขา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พ่นใส่ใส่เครื่องจักรนะพ่นพ่นสารจังซี่ แม่คิดว่ามันก็สิดีกว่าเก่า
อยากได้โดน
อ่า
บิน
ตอนนี้ทางกลุ่มอยากพัฒนาต่อยอดในจุดนี้เนาะ
บ่ ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับถ้าได้จุดนี้เข้ามาเนาะกลุ่มของเราจะสบายเลย
นี่ ค่ะ ค่ะก็คิดว่าสิเป็นแนวทางให้คนอีกต่อไปเพราะว่าการใช้สารเคมีนี่มันก็เป็นว่าอันตราย แต่ว่ามันก็ต้องได้ใช้ ในนาเขาซึ่งในนาเขาบ้านเฮานี่พันสองร้อยไร่ในกลุ่มเฮานี่ มันก็ต้องใช้ ในการพ่นยา ยาฆ่าหญ้าอยู่แล้ว ถ้ากษัตริย์เฮาก็เอาหญ้าบ่ไหวเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นฝนฟ้าบ่ปกติ ค่ะ
คือมันไม่แน่นอนเนาะ
จ้ะมันมันบ่แน่นอนในการ
ไม่ไม่ โอ้
อันนี้
อาศัยธรรมชาติ
อาศัยธรรมชาติ
มันมีข้อมี
อ่าแต่เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปนำมันนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดมีความรู้ผู้ใดมีองค์กรหรือผู้ใดมีความรู้ว่าสิเขามาสอน มอบไอ้ เขาเอิ้นอิหยังเขามา
สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ปัจจัย
สนับสนุนอิหยังสิค่ะ
ความรู้ใหม่ๆ
เขามา
ครับใหม่ๆเทคโนโลยีเนาะ
ค่ะ
ก็คือทางกลุ่มอยากจะฝากไปนะครับ
ค่ะ
ว่า
องค์ความรู้ตรงนี้เขามาสอนให้เฮาก็ได้
อ๋อ ครับ
เขามาร่วมกลุ่ม
ทาง ทางเกษตรอุดรออนทัวร์ของเรานะครับก็จะนำตัวนี้ไปต่อยอดให้นะครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราก็ขอขอบคุณทางคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ที่ให้ที่ได้มาให้ความรู้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของอำเภอหนองวัวซอของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ เรียนรู้ที่มีครบทุกอย่างจริงๆนะครับ ยอมรับทั้งเทคโนโลยี ทั้ง ความเข้มแข็งของกลุ่มนะครับ อ่ะทางคุณพ่อ
ครับก็ ขอฝากทาง ผู้จัดรายการหรือว่าผู้จัดทำโครงการนี้ ช่วยสนับสนุนหรือว่าพิจารณากลุ่มของเราด้วยเพราะว่า ถามว่าขาดอะไรมั่งก็ยังขาดเยอะอยู่การที่จะต่อยอดทำการเกษตร คือการพัฒนาไม่มีไม่มีที่หยุดยั้งมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ขอฝากทาง ฝ่ายจัดทำรายการ ด้วยนะครับทางวิสาหกิจชุมชนทำนาห้วยตาดข่าก็ขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี